สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้นี่พามากินข้าว ได้ยังยาย
ลาบปลาดุก
<laughs> ลาบปลาดุกตำกุ้งเหนียวเด้อค่ะพี่น้องติบเขาหน่อย
ลาบปลาดุกนา
แต่ว่ากองเขาหน่อยขาแม่เพิ่นได้นี่ค่ะ <laughs> ไปยายกินเลยลาบปลาดุกหน้ายายเพิ่นเฮ็ดมาฝากเนาะค่ะ
หิวแล้วเนาะ
เออหิวแล้วยายกินเลยจกออกมานี่มันสิแห้งบ่ฮึ
จกอีกทีละหน่อย
จกเทื่อละหน่อยอะเนาะ
เอาเลยเนาะหลานเนาะ
จ้ากินเลย มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำหนิงกับยายวันหยุดยายมาเที่ยวหามายามว่ามันลูกพุ่นล่ะค่ะ
มามาเด้อค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ลาบปลาดุกยอดบักกอกค่ะพี่น้องหน่อไม้ต้ม ผักกาดเนาะค่ะผักหนอก
แซ่บ
ผักกันจองเนาะยายเนาะดอกข่าได้ดอกเดียวดอกกระเจียวหมากถั่วพูข้างอยู่ทางหลังนี่ล่ะค่ะข้างหมากถั่วพู
จ้ะ ลาบปลาดุกแซ่บขนาดเลย
แซ่บปะยาย จัดผักมามื้อนี้ว่ามันอันยกตลาดมาไว้นะยาย
แซ่บ
ตำแจ่วเหนียวกุ้งค่ะพี่น้อง
ลาบปลาดุกนาแซ่บ หอม
พริกเหนียวออกเลยยาย ยำนี่เลยให้เพิ่นได้เนี่ย
ยอดบักกอกอ่อนๆ เข้ากันกับลาบปลา
แม่นจ้ะ
คุยเอาคำใหญ่ๆเด้อหลานเนี่ย
จ้ะ ข้าวเที่ยงเนาะจ้ะยาย
จ้ะ ลาบปลาผักหลายๆแซ่บ
ย่างแม่นบ่จ้ะยายย่างแล้วจะเอามาลาบ
ย่าง
จกเข้าขึ้นมาบัดนึงตกใจอยู่เด้
เมนูกินข้าวลืมอิ่มอีกละ
แม่นจ้ะ อันนี้ส้มไปลอยเนาะยายเนาะ
แม่น
เข้ากันดีขนาด ยายเพิ่นก็แขวดีดีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะยาย มักน้ำ
ก้อยกุ้งก็แซ่บหลาน
จ้า หอมมะกอกเนาะ หนิงเอากุ้งใหญ่เฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง คั่วหอมกระเทียมข่าตะไคร้เนาะค่ะมาตำใส่ มันถึงเครื่องเนาะจ้ะยาย
จ้า
แดดออกแอมแซม
หน่อไม้ก็หวานดีเนาะ
ค่ะ คุยหลายๆเด้อยาย
ลาบปลาก็แซ่บๆพี่น้อง
เห็นนั่นพักกันจองไงกินข้าวปุ้นเนาะยายเนาะ
หวาน ลวกหวานดี
ข้าวปุ้นเจ้าน้ำปลาร้ายายยังบ่ทันได้กินเลยเนาะ
บ่
มีแต่แนวแซ่บๆ
ผักก็เข้ากัน
แม่นจ้ะ
ผักดินไหม
เอาได้ข้าวอิ่มอยู่
ดอกข่ามีดอกเดียวที่ร้าน
จ้ะ
ปันกันเนาะคนละครึ่ง
ยายเอาโลด <laughs> หนูได้กินดูอยู่
กินนำกัน เข้ากันกับลาบปลา
<laughs> อันนั้นก็แบ่งให้หลาน หลานได้กินอยู่เรื่อย
มะเขือขึ้นก็กรอบกรอบพี่น้องแซ่บ
อันนี้สิแซ่บกับอันนี้เนาะ เอาเลยเขาหลานพ่อเลยเด้อ ตอนเฮ็ดยันแต่บ่อิ่มเนาะ
<laughs>
<laughs>
หน่อไม้ก็หวานดี เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดฝนจะตก
แม่นจ้ะ จ้ะยายพักหน่อย หวานหวาน
แซ่บเนาะก้อยกุ้งยายบ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ
จ้า ยายไปลองเบิ่งเด้อ เนื้อเนี่ยเฮาตำใส่กับเครื่องนี่มันอยากสุกไปพุ่นเนาะจ้ะยายเนาะ
จ้ะ
ถือมะกอกบักนาวเนี่ยเนื้ออยากสุกไปเลย มันยังบ่มีกลางคือกุ้งน้อยเนาะกินง่าย โอ้ยอิ่มคัก เบิดบ่ล่ะจะยายบัดนี้เฮา
หมด
<laughs>
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
แขวเพิ่นเนาะ
เกลือกะกรอบ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด มันใจฝนสิตก
แม่น อย่าฝ่าตกห้ำเฮากับฟ้อเนาะ
ได้หัวพระเขาแล่น
สิบ่กันได้หอบปลาเขาแล่นมาเนาะบัดนี้ เย็นสวยมาบัดนึง
ข้าวบักดินใหม่นี่ก็หวาน ที่ได้ซ้อนโจดละหลานเลย
สดเลยจ้ะยาย
อนุญาตเด้อ สดเลย
เอ้ย <laughs>
ครับ
ว่ามันหน่อยบ่หน่อยเนาะยายเนาะ
ผักเฮาเคียงบ่วะ
มีแต่แนวเข้ากันเนาะ ปาดยายกินเก่งค่ะพี่น้อง อ่อนซ่อนเขียวยาย มากินน้ำดูๆเด้อ
ถ้าหยุดงานเดี๋ยวมา
มากินปลานี่ปลาเลย
หน่อไม้ก็หวานพี่น้อง เฮ็ดเอง โทษเด้อขอเอาช้อนเด้อพี่น้อง
โทษจ้ายายหนูอิ่มหมดเลย น้องใหม่ผักเอาบ่น่ะ <laughs> ไหวบ่ บ่ไหวเอาเลยเด้
เอาเลย ลาบปลาก็แซ่บ
น้อย อิ่มแห้งยายคนละคำ คนละคำ
มือหยิบบ่ถือซดเอาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ
อิ่มแห้ง
มีแต่แนวแซ่บๆผักก็เข้ากัน
ว่าติบเขาหน่อยบ่เบิดเนาะยายเนาะ
อืม
หน่อยแน่นแขนใน <laughs> เสียดายเอากันเด้อ โอ้ อย่าดูถูกติบเขาหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นถึงมีนิทานเนาะยายเนาะ ไปเนาะจ้ะยายอิ่มบ่
อิ่มแซ่บ
กันบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
บ่แซ่บไปหาหมอ <laughs>
ผักก็มีแต่แนวเข้ากัน
จ้า โอ้ยผักยอดมะกอกกำลังแตกเนาะจ้ะยายพอดีคักหมอจอคักกินกับลาบปลาดุกเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
แซ่บเข้ากันคักค่ะยอดมะกอกมันหอมเนาะจ้ะยาย
แม่น
บัดนี้ผักโอ้ยคัดสรรมาอย่างดีเต็มที่เลยพายายมากินข้าวเนาะค่ะยายมันเพิ่นมาเที่ยวหา จะพายายกินข้าวหรือยายมาพากินข้าวแซ่บบ่จักเนาะค่ะ <laughs> ค่ะไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิ้งกับคุณยายลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ